สวัสดีค่ะ ใหม่เจริญปุระนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆชาวไทยทุกคนนะคะ ใหม่นะคะในนาม ไอ ซี ซี International นะคะ และคุณบุญเกียรติโชคพัฒนาและทีมงานน้ำแร่นะคะ มีความตั้งใจมีความประสงค์นะคะ ที่อยากจะมอบน้ำแร่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย แพ็คนะคะ ให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์นะคะ หก จุดด้วยกันนะคะ โรงพยาบาลสนามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังประสบภัยอยู่เกี่ยวโควิดณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นรอดปลอดภัยและแข็งแรงนะคะ ใหม่ก็ขอเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการช่วยเหลือสังคมนะคะ เท่าที่จะทำได้ ขอให้พวกเราผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันค่ะ สู้ๆค่ะ